ชมคะมากันที่นักแสดงและพิธีกรอารมณ์ดีพี่เปิ้ลนาครนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยพี่เปิ้ลเข้าไปเคลียร์เรื่องราวของลูกน้องนะคะที่ไปเปิดเปิดไฟรถส่องบ้านของคู่กรณีจนเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาล่าสุดค่ะเมื่อวานนี้ทีมข่าวได้รับแจ้งนะคะว่าเกิดเหตุระทึกอีกครั้งใกล้ๆออฟฟิศย่านวัชรพลของพี่เปิ้ลนาครคือที่เดิมเลย
อืม ค่ะ
เจ้าตัวก็เลยรีบไปที่เกิดเหตุสอบถามคนแถวนั้นพบว่ามีวินมอเตอร์ไซค์ซึ่งวิ่งงานอยู่แถวๆนั้นมีเรื่องทะเลาะกับชายคนหนึ่งถึงขั้นคว้าปืนขึ้นมายิงขู่ซึ่งชายคนนั้นก็คือคนเดียวกับที่เป็นคู่กรณีของพี่เปิ้ลนาครค่ะ
ก็เฉียดตายครับผมก็คือจังหวะชักปืนออกมา แล้วเขาก็ยิงปั้งแต่ว่ายิงขู่ผมไม่เฉยหรอก เขาก็ปืนเล็งหน้าผมนะ อ่าผมก็บอกพี่พี่วางปืนแกเป็นคนอารมณ์ร้อนนิดนึงผมเข้าใจผมเข้าใจแต่ว่าไอ้เรื่องข้างหลังเนี่ยแกก็นิสัยดีนะ
ซึ่งนายเทพก็ยืนยันนะคะว่าเรื่องที่เล่าเนี่ยเป็นเรื่องจริงและทางทีมข่าวก็ได้ติดต่อชายคู่กรณีแต่ว่าไม่เจอตัวสรุปแล้วก็คือเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับพี่เปิ้ลนะคะแต่ยังไงก็ตามพอได้ยินข่าวแบบนี้ค่ะพี่จูน กษมาภรรยาของพี่เปิ้ลก็รู้สึกว่าในทางฝั่งของตัวเองไม่ได้มีปัญหาอะไรกันแล้วเพราะเคลียร์กันจบไปแล้วค่ะ
หลังจากวันนั้นก็เจอเจอที่สอนอก็ไม่มีอะไรค่ะก็เขาก็จับไม้จับมือขอโทษที่พี่ฝ่ายคู่กรณีเขาเข้าใจผิด เราก็สั่งลูกน้องเราว่าต่อไปนี้ก็ไม่ต้องยุ่งกับใครแล้ว ก็ได้คุยกับ พนักงานเหมือนกันว่าให้ เปลี่ยนทิศทางการจอดรถอะไรไปเลย คือเราก็ ต้องกลับมาบอกของพนักงานเราด้วยไม่ใช่ว่าจะไม่รับรู้อะไรเลยมันก็ไม่ใช่ แต่พอคดีเก่าพี่เขาอันนี้ก็เรื่องปืนก็กลัวไม่น่าจะมายุ่งกับทางจูนแล้วแหละ
อืม
อืมคดีของทางบ้านพี่เปิ้ลเนี่ยก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเขาก็แก้ปัญหาได้ดีนะก็คือ
อืม
จะขับรถจอดอีกทางนึงเลยจะได้ไม่ต้องไปสาดไฟส่องบ้านฝั่งตรงข้าม
ค่ะ เออ แก้ที่ใครไม่ได้ก็แก้ที่ตัวเองเสียนะ แก้ปัญหานะอืม
สำคัญมาก
ค่ะคุณ